ขายผ้าเอาหน้ารอด คืออะไรทำไมต้องเกี่ยวกับผ้า ภาพ คนจีนหมุนวงผ้า ขายผ้าเอาหน้ารอด เป็นสำนวนไทยในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายไว้ว่า ยอมเสียสละแม้แต่ของจำเป็นที่ตนมีอยู่ เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนไว้ ทำให้สำเร็จลุล่วงไปเพื่อรักษาชื่อเสียงของตนไว้ แล้วสำนวนนี้เกี่ยวอะไรกับผ้า ภาพ สาวในราชสำนักทุบผ้า ผ้า ในอดีตเป็นสิ่งของมีค่ากว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนนั้นต้องแลกมาด้วยความยากลำบาก ทั้งในแง่ของเวลาและความปราณีต่อให้ได้ความสวยงาม ส่วนใหญ่แล้วคนในอดีตมักทักทอผ้าในวันสำคัญของตนเอง ผ้าในสำนวนนี้จึงเกี่ยวโยงกับผ้าที่มีความสำคัญในชีวิตของคนเรา เช่นผ้าที่ทอขึ้นเพื่อใส่ในงานแต่ง งานพิธีกรรมการขายผ้าพวกนี้จึงถือเป็นเรื่องใหญ่ แต่มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าผ้าพวกนั้นก็คือ หน้า ของคนเป็นเจ้าของ สำนวนนี้จึงเปรียบกับการต้องขายผ้าอันเป็นที่รักของเจ้าของ เพื่อแลกกับสิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือการรักษาหน้า เป็นที่มาของสำนวนนี้นั่นเอง ภาพ ประกอบเนื้อหา